มาค่ะทุกคน มาต่อกันที่คอนเทนต์ที่2นะคะ คอนเทนต์ที่2เนี่ย ดีมาก เป็นคำถามที่ครูอลิซได้รับบ่อยมากค่ะ บ่อยมากๆ เป็นคำถามจากผู้หญิงเยอะมากค่ะคำถามนี้นะคะ ตอนแรกที่ยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า จริงๆเนี่ย ครูอลิซใช้เวลาคิดคอนเทนต์นี้นานมากนะว่า ต้องทำยังไงนะถึงจะ ตอบคอนเทนต์นี้ได้ค่ะ เป็นเรื่องยากมากนะคะ ในการที่ จะทำยังไงไม่ให้ผู้ชายมาๆหายๆค่ะ มีคำถามมาเยอะมาก ไม่อยากให้ผู้ชายมาๆหายๆเลยอะค่ะ หนูต้องทำยังไงคะ ครูอลิซก็รับไว้นั่นแหละนะคะ แล้วก็ ที่ไม่ได้ตอบเนี่ย เพราะว่า ยังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ค่ะ ยังคิดอยู่ว่าหาข้อมูลด้วยว่า วิธีที่ดีที่สุดเนี่ย เราต้องทำแบบไหน ผู้หญิงอย่างเราต้องทำแบบไหนนะคะ วันนี้ครูอลิซจะมาบอกทุกคนให้ค่ะ ว่าต้องทำแบบนี้ <laughs> มาค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ครูอลิซให้ไว้2ข้อนะคะ ให้ทุกคนไว้2ข้อ คือเป็น2ข้อที่ดีที่สุดแล้ว โอเค ข้อแรกค่ะ คือ คุณต้องเข้าใจนะคะ ฟังดีๆนะ คุณต้องเข้าใจว่า ถ้าผู้ชายที่เขาจริงจัง จริงใจ เขาจะไม่หายค่ะ แล้วข้อที่ไม่ใช่ ยังไม่ข้อ2 ถ้าผู้ชายที่เขาจริงจัง จริงใจ เขาจะไม่หาย ถ้าเขาหาย เดี๋ยวเขากลับมาเร็วแน่นอน เขาอาจจะติดธุระ แต่ไม่เคยเกิน 2-3 วันแน่นอน แต่แล้วคุณต้องเข้าใจอีกว่า ถ้าผู้ชายที่เล่นๆเนี่ย ยังไงเขาก็มามาหายหายค่ะ เขาจะมาปั่นประสาทเรา จะมาปั่นหัวเราสนุกสนาน เพราะว่าผู้ชายเนี่ย เขาอะเวลาเขาชนะใจผู้หญิงอะเขาจะรู้สึก ภูมิใจมาก เขาจะรู้สึกว่า โอ๊ย แบบ เขามาเช็คเรตติ้งตัวเอง แล้วแบบเฮ้ยแบบ เขายังเป็นที่ต้องการกับผู้หญิงอีกเยอะ นี่แหละค่ะ คือเขามาเล่นๆค่ะ ถ้าเขามาเล่นๆเนี่ย ยังไงเขาก็มาหมายหายค่ะ คนที่ไม่พร้อมเนี่ย ยังไง เขาก็จะไม่มีทางที่จะมา แบบไม่หายไปจากเรา แล้วเขาก็จะไม่ชัดเจนกับเราค่ะ แค่นี้เอง ดูง่ายมากเลยว่าถ้าผู้ชายที่มาหมายหายเนี่ย ถ้าไม่ได้มาสม่ำเสมอเนี่ย ก็คือมาเล่นๆนะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้เลยค่ะ เก็ตไหมคะทุกคน นี่แหละคือ ถ้าเขาจริงจัง เขาจะ ไม่หาย ถ้าเขามาเล่นๆเนี่ย แป๊บๆ เดี๋ยวเขาหายแน่นอนค่ะ มาๆไปๆ มาๆหายๆแล้วก็เลยมาเข้าสู่ข้อที่2 มันมีนะบางคนเนี่ยเขาจริงจัง เขาจริงจังนะ แต่พอคุยกับเราแล้วอ่ะ มันไม่คลิกอ่ะ มันไม่คลิก ก็เลยมาเข้าสู่ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2คือ การที่คุณจะไม่อยากให้ผู้ชายมาหมายหาเนี่ย คุณต้องทำอย่างไร ข้อที่2คือ คุณต้องทำให้เขาชื่นชอบคุณให้ได้ค่ะ ชื่นชอบและให้คุณเป็นคนที่ใช่ให้ได้ <laughs> ข้อนี้ให้ยากนะคะ คำถามยากก็ต้อง ได้การบ้านยากๆไป โอเคไหม <laughs> คุณต้องไปทำให้เขาชื่นชอบให้ได้ค่ะ แล้วก็นำไปเขาเรียกว่า พอชื่นชอบเสร็จ การถ้าเขาชื่นชอบคุณนะ เขาจะไม่หายค่ะ คุณเคยไหมล่ะเวลาที่คุณชอบใครอ่ะ คุณจะไม่หายเลยอ่ะคุณจะเหมือน follow up ติดตามเขาตลอด เหมือนเป็นผู้ติดตามเขาตลอดค่ะ เขาทำอะไรก็อยากรู้ไปหมด ถ้าคุณชื่นชอบเขา ก็เหมือนคุณเนี่ยชอบผู้ชายอ่ะ คุณก็ยังตามไปส่องถูกไหม อันนั้นแหละ คุณก็คือยังติดตามเขาอยู่ไง ครูฤทธิ์ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างครูฤทธิ์ชอบแบบ อีลอน มัสก์อย่างเงี้ยใช่ไหม คือชอบที่เขาเก่งใช่ไหมคะ โอ้ยครูฤทธิ์ไม่เคยหายจากเขาเลยค่ะ <laughs> เขาแบบทวิตอะไรมานะ ตามทุกทวิตค่ะ อันนั้นแหละก็คือครูฤทธิ์ชื่นชอบเขาไง พอครูฤทธิ์ชื่นชอบเขาอะ ครูฤทธิ์ก็ตามเขาตลอด นี่แหละค่ะ คอนเซปต์นี้เลย โอเคไหม คุณไปทำให้เขาชื่นชอบคุณให้ได้ แล้วเขาก็อยากคุยกับคุณมากขึ้น เขาก็ตามคุณเรื่อยๆ กดไลค์ กดคอมเมนต์รูปคุณ แล้วพอทำไปเรื่อยๆ รู้จักกันเรื่อยๆ คุยกันแล้วถูกคอ เดี๋ยวคุณก็เป็นคนที่ใช่ค่ะ แล้วการจะเป็นคนที่ใช่อ่ะ จริง ต้องเล่มนี้นะคะ <laughs> เล่มนี้คือคนที่ใช่ นี่เล่มนี้เป็นคนที่ใช่แน่นอน แล้วก็การที่คุณจะเป็นคนที่เขาชื่นชอบและใช่เนี่ย ครูฤทธิ์บอกทริคให้นิดนึงก็คือว่า คุณเนี่ยจะต้อง สวยค่ะ <laughs> ต้องสวยในแบบของคุณ แล้วก็ จิตใจดี จิตใจดีเนื้อหามันเยอะค่ะ ต้องลองไปฟังในนี้ดู หรือว่าย้อนกลับไปฟังคลิปดูก็ได้ มีหลายๆคลิปที่ครูฤทธิ์บอก ถึง mindset ผู้หญิงอะเล่มนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็น mindset สอนคุณผู้หญิงนะคะ ให้ปรับ mindset ตัวเอง แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า <laughs> อะไรดีอะ ตอนนี้นะคะ ราคา 499 บาทค่ะ จากราคาเต็ม 899 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าซื้อตอนนี้ยังราคา 499 บาทอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเมื่อกี้ <laughs> จริงไม่ใช่เรื่องราคา แต่นึกไม่ออกเลยเลยพูดเรื่องราคาขึ้นมาก่อน คุณลองนึกดูสิว่า ในประเทศเรามีคนเขียนหนังสือเรื่องความรักกี่คนคะนี่ ครูลิศว่าครูลิศเนี่ย เขียนเป็น top เลยนะ มันไม่มีเลยนะคะ คนที่มาเขียนหนังสือเรื่องความรักอะ่ะ ส่วนใหญ่อาจจะมาทำคอร์สความรัก หรือว่าอาจจะมา ให้ความรู้เรื่องความรักค่ะ แต่จะมีสักกี่คนที่มาเขียนหนังสือบอกคุณ how to ทุกอย่างเลยในเรื่องความรัก ต่างประเทศมีเยอะค่ะ ต่างประเทศเนี่ยมีคนที่เขาเป็นกูรูด้านความรักเลย เป็นแบบจบด็อกเตอร์ด้านจิตวิทยาความรักมาเลย ก็มาเขียนหนังสือหลายเล่มหลายซีรีส์มีค่ะ ประเทศเราน้อยมากค่ะ นี่แหละครูฤทธิ์อยากให้คุณน่ะเก็บเล่มนี้ไว้นะ แล้วก็ใครมีลูกผู้หญิงเนี่ยให้เขาอ่านได้เลยค่ะ เล่มนี้เนี่ยเป็นคัมภีร์นะคะสำหรับลูกผู้หญิงทุกคนค่ะ โอเค ตอนนี้ครูฤทธิ์กำลังเขียนหนังสืออีกเล่มนึงค่ะ ชื่อเรื่องศาสตร์ความคิดนะคะ สมองสั่งความคิดจูนจิตเงินล้านค่ะ เป็นเรื่องปรับโลกภายในของเรา ปรับ mindset ของเรา แล้วดึงดูดเงินล้านค่ะ ดึงดูดเรื่องความรักด้วย แล้วก็ดึงดูดสุขภาพที่ดีนะคะ เล่มเนี้ยครูฤทธิ์อะจริงๆอะครูฤทธิ์ต้องเขียนเล่มนั้นก่อนเรื่องความรักด้วย เพราะว่าเล่มนั้นน่ะเป็นคีย์เลยนะคะของ เนี่ยครูฤทธิ์เข้าใจตรงนั้นก่อนถึงมา บรรลุในเรื่องความรักค่ะครูอลิซบรรลุในเรื่องของ ศาสตร์ความคิดก่อนแล้วถึงมา get ในเรื่องความรัก แต่เล่มนั้นนะครูฤทธิ์ทำคอร์สไว้ค่ะทำไว้ก่อนเขียนหนังสือเล่มนี้คอร์สนั้นเนี่ยราคา 29,900 บาท <laughs> หลายครูฤทธิ์เข้าใจว่าราคาเป็นหมื่นใช่ไหมน่าครูฤทธิ์ก็เลย เขียนหนังสือขึ้นมาค่ะ เพราะว่าราคาจะได้ drop ลงมา ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้โอเคไหมแต่เล่มนั้นเนี่ยถ้าได้อ่านครูฤทธิ์รับประกัน 100% แล้วค่ะทุกคนจะเปลี่ยนความคิดแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นคนละคนเลยค่ะครูฤทธิ์เปลี่ยนเป็นคนละคนก็เพราะว่าเล่มนั้นแหละค่ะ ถ้าใครรู้จักครูฤทธิ์มาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าเมื่อก่อนครูฤทธิ์เป็นยังไงแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นยังไงนะคะ <laughs> ถ้าใครสนใจหนังสือเรื่องความรักนะคะก็ติดต่อครูฤทธิ์ได้ใน ใต้คลิปเนี่ยจะมี ที่อยู่ติดต่อเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า Line นะคะ แต่ Line เนี่ยดีสุดค่ะ เพราะว่าตอบได้เร็ว Facebook เนี่ยในเพจอ่ะไม่ค่อยได้ตอบ message เท่าไหร่ ตอบแค่ตรงโพสต์ข้างหน้านะ ส่วน Instagram ไม่ค่อยได้เข้า ส่วนใหญ่เข้าไปโพสต์รูปอย่างเดียวค่ะถ้าทาง Line เนี่ยก็จะเร็วนะคะ ส่วนหนังสือเรื่องศาสตร์ความคิดเนี่ยกำลังเขียนอยู่นะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่ายากมากค่ะ เป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้ว แล้วการจะถ่ายทอดออกมายิ่งยากเข้าไปใหญ่ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ครูลีต้องไปก่อนค่ะ โอ้ยยังไม่จบ เหลืออีกอันนึง โอเค <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> โอเค เหลืออีกอันนึงค่ะ ครูลีอยากจะฝากทุกคนไว้ค่ะ คำถามของคอนเทนต์เนี้ยคือว่า ไม่อยากให้ผู้ชายมามาหายหายค่ะ ต้องทำยังไงคะครูฤทธิ์ก็ได้บอกทริคทุกคนไปแล้วนะคะ2ข้อนะคะ ก็คือ ข้อแรกต้องเข้าใจว่าผู้ชายจริงจัง จริงใจจะไม่ค่อยหาย แต่ผู้ชายที่มาเล่นๆมาหายแน่นอนค่ะ ข้อ2คือ ต้องทำให้เขา ชื่นชอบเราให้ได้ แล้วก็ ทำให้เราเป็นคนที่ใช่ให้ได้นะคะ แล้วเขาจะ ไม่หายไปแน่นอนค่ะ ขอเราเป็นแฟนด้วยนะคะ แล้วก่อนจบนะคะ ที่จะฝากทุกคนไว้ จริงๆคำถามนี้ครูลิศเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย เปลี่ยน mindset ใหม่มากกว่าค่ะ ไม่อยากให้ถามคำถามนี้ แต่ครูลิศอยากให้คุณเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า ถ้าผู้ชายกลับมาชัดเจนเนี่ย คุณจะพร้อมไหมคะ คุณต้องเปลี่ยนเป็นคำถามนี้ แล้วคุณเนี่ยจะเปลี่ยนการกระทำทันทีค่ะ คุณรู้ไหมว่า คำถามเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนทันทีค่ะ ถ้าคุณถามว่า ไม่อยากให้ผู้ชายมาหมายหายต้องทำยังไง คุณก็จะโฟกัสแต่เรื่องการที่ผู้ชายมาหมายหาย โฟกัสแต่ว่าเขามาหรือยัง เขาหายไปอีกแล้ว เขามายัง เขาหายไปอีกแล้ว แต่ถ้าคุณโฟกัส ถ้าคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า ถ้าผู้ชายกลับมาชัดเจนเนี่ย ฉันจะพร้อมไหม โฟกัสคุณจะเปลี่ยนทันทีค่ะ โฟกัสคุณจะกลายเป็นว่า คุณไม่ได้สนใจเลย คุณไปมีความสุขอยู่กับตัวเอง มาหายก็เรื่องของเขา แต่ถ้าเกิดเขากลับมาชัดเจนเนี่ย ฉันจะพร้อมไหมเนี่ย เกิดมาขอแต่งงานฟ้าผ่าเงี้ย อ่ะ คุณน่ะจะพร้อมแต่งไหมนี่ แล้วคุณจะไปสวยเลยค่ะ คุณจะแบบ โอ้ย เดี๋ยวเขาก็มาชัดเจนกับฉันแล้ว โอ้ฉันจะไปทำอะไรดี โอ้ย คนนี้ไม่ชัดเจน เดี๋ยวคนอื่นมาชัดเจนกับฉันเองแหละ นี่แหละค่ะ คุณต้องเปลี่ยน mindset ให้ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ <laughs>